สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองค่ะ คนวันพุธเป็นคนที่มี มีคำพูดทำให้คนเนี่ยนะคะเป็นที่ยอมรับได้นะคะเป็นคนวาทศิลป์ดีนะคะพูดดี ไปกันค่ะวันพุธพิมพ์สี่มานะ วิจะได้งานจะได้งานใหม่หรือเรื่องงานแบบเร่งงานด่วนนะคะขอบคุณน้องซอค่ะลูกพุธกลางวันมีเกณฑ์เดินทางงานเร่งงานด่วน หรือจะได้งานใหม่ๆหรือช่วงนี้อย่าใจร้อนนะอย่าขับรถเร็วนะจ๊ะจะได้เดินทางไกล นะคะหน้าที่การงานคุณรู้สึกว่าคุณมีคู่แข่งแต่คุณพร้อมไขว้นะคะคุณเก่งขยันอึดอดทนสู้งานช่วงนี้รู้สึกว่าไฟแรงมากนะคะ คนวันพุธกลางวันช่วงนี้ไฟแรงนะคะเก่งขยันอึดอดทนนะคะแต่เสียอย่างเดียวนะคะช่วงนี้ใจร้อนนิดนึงนะคะใจร้อนนิดนึงหัวร้อนหัวร้อน หน้าที่การงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขยับขยายโยกย้ายงานหรือเปลี่ยนแปลงงานแต่สายงานเดิมค่ะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี เป็นจังหวะดีนะคะที่จะได้ขยับขยายสู้กับคู่แข่งได้การเงินนะคะขยันหาเงินเก่งนะคะ หาเงินเก่งคนใกล้ตัวนะคะเพื่อนฝูง บริวาร เพื่อนคนใกล้ตัวนะคะเป็นเป็นเป็นกำลังใจที่ดีนะคะช่วงนี้คนใกล้ตัวให้ ให้พลังงานที่ดีกับเรา คนรัก support นะช่วงนี้แฟนเราก็ทำงานหนักมากทุ่มเทให้กับ หน้าที่การงานอาจจะได้คุยกันน้อยลงเราก็ทำงานเขาก็ทำงานต่างคนต่างทำงานนะคะอาจจะได้เจอหน้าเจอตากันนะคะน้อยนะคะต่อให้นอนบ้านหลังเดียวกันเนี่ยเวลาคุยกันแทบจะไม่มีเลยนะกับคนรักเนี่ยต่างคนต่างมุ่งมั่นตั้งใจทำงานทุ่มเทนะคะแต่ แฟนจะให้ตังค์หรือแฟน support นะคะ คนรักเปย์นะคะเอาสำหรับคนโสด คนวันพุธกลางวันเนี่ยถ้าโสดช่วงนี้จะได้เจอสายเปย์นะจ๊ะจะได้เจอคนที่จริงจังคนที่จริงใจเจอคนรักจริงเจอสายเปย์คนที่เขาจะทุ่มเทให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นพุธกลางวันช่วงนี้ถ้ามีใครเข้ามาคุยเปิดใจเลยคุณจะเจอคนดีเจอสายเปย์สายอุปถัมภ์ แต่สำหรับคนมีคู่แล้วหันหลังคุยกันแต่ก็ยังรักกันดีอุปถัมภ์ค้ำชูกันช่วยเหลือกันเรื่องเงินเรื่องทอง นะคะเขาช่วยเราเราช่วยเขาอุปถัมภ์กันนะคะเป็นคู่อุปถัมภ์นะคะแต่ภายในจิตใจนะคะช่วงนี้คนวัน พุธกลางวันเนี่ยเสียอย่างเดียวนะคะใจร้อนไปหน่อยขี้หงุดหงิดง่ายนะคะใจร้อนไปนิดนึงนะคะขับรถอย่าขับรถเร็วนะคะ ตำแหน่งงานบางท่านอาจจะคิดอยากจะเอางานมาทำที่บ้าน ขยันขนาดไหนนะคะทำงานที่บริษัทแล้วหรือในองค์กรแล้วยังจะพกงานมาทำที่บ้านอีกหรือกำลังคุณคิดเรื่องงานงานใหม่หรืองานออนไลน์งานนี้จะต่อยอดให้คุณได้นะ ลงมือทำนะคะโอเคค่ะไฟแรงจริงๆนะคะเอางานมาทำที่บ้าน อ่ะ คิดอยากจะไปกินของอร่อยคิดจะไปสถานที่สวยงามนะคะช่วงนี้นะจะได้ไปแหละหรือใจบุญเป็นใจเป็นบุญเป็นกุศลนะคะคิดเรื่องการทำบุญใจคุณยกสูงขึ้นนะคะเป็นคนที่จิตจิตใจเนี่ยใจร้อนก็จริงแต่ช่วงนี้นะคะมีพลังบวกมากเหมือนกันนะคะอยากไปหาของอร่อยหรือว่าอยากไปทำสวยนะคะโอเคค่ะนะมีโชคมีลาภไหม รถยนต์ให้โชคเล็กน้อยนะคะหรือนะคะเจ้านายหรือพ่อเราให้โชคค่ะ วันที่หนึ่งอย่าขับรถเร็วงานเยอะวันที่สองจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงงานวันที่สามจะได้เดินทางไกลมีความสุขกับการเดินทางหรือจะได้ข่าวดีจากเพื่อนๆหรือเพื่อนๆจะมาหาวันที่ห้าอย่าหัวร้อนอย่าหงุดหงิดง่ายอย่าใจร้อนวันที่ห้า หกเจ็ดไปแล้วดีมาก หกเจ็ดไปจะได้ของสวยของงามจะได้ไปสถานที่สวยงามหรือจะได้งานใหม่ได้ของใหม่นะคะได้รักใหม่ๆ <laughs> นะคะอ่ะวันที่หกจะได้ไปเกี่ยวข้องกับสถานปฏิบัติธรรมไปทำบุญทำทานหรือเก็บตัวไม่ยุ่งกับใครเบื่อโลกนะคะหรืออาจจะไปวัดไปสวดมนต์นะคะแต่ใดๆสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์สัปดาห์ที่ดีโดยปังเรื่องงาน ปังเรื่องงานปังเรื่องความรักแต่ให้ระวังความคิดหรือจิตใจตัวเองอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าหงุดหงิดง่ายนะคะแล้วก็นะคะต้องเพิ่มพลังบวกให้ตัวเองอย่าคิดลบนะคะอย่าคิดลบนะ สื่อนำโชครถยนต์นะคะหรือเจ้านายหรือพ่อเราให้โชคลูกหลานบริวารให้โชคนะคะอ่ะการเงินของคุณยังถือว่าฐานดวงแน่นเรื่องเงินนะคะ แปดหนึ่งหก แล้วก็หนึ่งสี่ แปดหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งสี่ค่ะ เลขมงคล จะมีโชคค่ะ หยิบจับอะไรก็มีโชคลองเสี่ยงลอตเตอรี่ดูนะโอเคค่ะมีโชคค่ะอ่ะขอให้โชคดีค่ะ